กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับผมนะครับ guardian กับเกมที่มีชื่อว่า A Story About My Uncle นะครับหลายคนอาจจะคุ้น <coughs> เลยนะเกมนี้ว่า A Story About My Uncle เหมือนที่พี่เคยเล่นหรือเปล่านะ ที่พี่ไมค์เคยเล่นเมื่อตอนนู้นมาประมาณน่าจะประมาณปีที่แล้วนะหรือว่า2ปีที่แล้วเลยทีเดียวนะซึ่งเกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับซึ่ง เป็นนักศึกษากลุ่มหนึ่งจาก DigiPen ไม่แน่ใจว่า DigiPen หรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ผมจำไม่ได้แล้วมันนานมาก นะครับเป็นกลุ่มคนที่ทำขึ้นมาเป็นเกมฟรีนะแต่ว่าตอนนี้นะครับเขาได้วางขายใน Steam แล้วเป็นในคศที่ 2014 นะ2ปีต่อมานะเขาทำวางขายลงใน Steam แน่นอนว่ามันมีสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นมากมายนะไม่ว่าจะเป็นระบบแล้วก็เนื้อเรื่องต่างๆนะฮะในเมื่อมันเพิ่มมันขึ้นมาเนี่ยผมก็จะเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะมาดูกันว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงสำหรับคนที่ยังไม่เคยดู A Story About My Uncle ใน ครั้งที่ผมเคยเล่นไปนะสามารถไปดู playlist นะครับเกมนี้ดูได้หรือว่าขี้เกียจดูมาดูอันใหม่เลยก็ย่อมได้นะครับเพราะว่าเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับกับ A Story About My Uncle เรื่องราวของคุณลุงในปี 2014 นี่เองไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ New Game มาดูซิว่ามันจะเหมือนเดิมไหม
Dad?
พ่อ
Aren't you sleeping yet? It's time for bed, honey.
ยังไม่นอนอีกเหรอ น้อยร้านนะเวลานอน
Dad, I can't sleep.
แล้ว ฉันนอนไม่ หลับนะ
Can you tell me a bedtime story?
คุณเล่าเรื่องอะไรให้ฉันฟังหน่อยได้ ไหม
All right. What do you want to hear?
ก็ได้อยากฟังเรื่องอะไรล่ะ
Something about an adventure.
ก็เรื่อง ราวผจญภัยก็ได้นะพ่อนะ
I think I know just the thing.
ฉัน คิดว่า มีเรื่องอะไร นั่นนะ
When I was your age,
โอเค
my biggest dream
ตอนนี้ฉันยังเด็กนะ
was to follow my Uncle Fred
ฉันมีความฝันที่จะตามคุณลุงเฟร ส
on one of his adventures around the world.
นะครับไป เที่ยวผจญภัยรอบโลก
One day, he disappeared.
แต่ว่าวันหนึ่ง คุณลุงก็หายไป คุณลุงเฟรสหายไปอย่างนั้นนะ ว้าว ฮัลโหล
I stepped into the lobby of my uncle's house. It lay just across the hill from
ฉันอยู่ที่ล็อบบี้ของคุณ ลุง
where I lived with my mother, your grandmother.
แต่ไม่มีใครอยู่เลย
She had tried to keep me from going, but I wanted to see
ที่นี่คือบ้านของคุณลุงอย่างนั้นเหรอ
if Fred was home yet from his latest adventure.
โอเคนี่คือคุณลุงใช่ไหม ถ้าทางคุณลุงเขาจะเป็นคนชอบเที่ยวนะเนี่ยประมาณว่าฉันชอบเที่ยวมันผิดหรืออะไร ฉันรักในเสียงดนตรี มีทูมาเรียด้วยว้าวนายมาเรียนั่นเป็นแฟนของคุณลุงหรือเปล่านะ Do not forget turn off อ๋ออย่าลืมปิดไฟด้วยล่ะ โอเคสำรวจบ้านซิว่ามีอะไรไหม นี่น่าจะเป็นคุณพ่อนะครับคุณพ่อตอนยังเด็กนะครับ To Uncle Fred เราวาดให้แง่เลยนะครับอะ To turn <coughs> โอ้นั่นคืออะไรนะ ว้าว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 ฮัลโหล
My uncle used to send me postcards from his long journeys.
ว้าว
Greetings from Nepal, Galapagos,
คุณลุงส่งโปสการ์ดมาให้จากที่นู่นที่นี่ เนปาลโอ้โห
Kilimanjaro, the Amazon River.
คำมาอานาเจโลอเม
This was the first time
ซอนส่งมาหลายที่มากเลย
he had left without a word,
คุณลุงได้ท่องเที่ยวรอบ
without sending cards.
โลกพร้อมกับส่งโปสการ์ดต่างๆมาให้ฉัน โอ้ my god แสดงว่าคุณลุงนี่ถือว่า เป็นคนที่ผจญภัยทั่วโลกนะ หลายๆคนอยากจะมีความฝันอยากจะเที่ยวรอบโลกนะ ผมก็มีความฝันเหมือนกันนะครับ ขอให้ทำตามความฝันให้สำเร็จ แต่ว่าตอนนี้คุณลุงได้หายตัวไปแล้ว แล้วเขาไปไหน
I had visited Uncle Fred's house countless
เฮ้ย นะ ฉันอยู่ที่ Uncle Fred's House
of times, but in the locker, which usually was closed, I found something I hadn't seen before.
แต่ว่าในล็อกเกอร์นั้น มันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในนั้น ว้าว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนี่คืออะไรอ่ะ
It was an adventure suit. It resembled the one Fred used, but
มันเป็น Adventure Suit ว้าว ที่ Uncle Fred ใช้
smaller in size.
แต่ว่ามันไซส์เล็กมากเลย
Curiosity got the better of me,
ว้าวว้าวว้าว
and I tried it on. It fit
ซึ่งมันก็เป็นอันดีที่ฉันจะทดลองสวมใส่ดู
like it had been custom made for me.
ฉันก็ลองมาใส่ดูวะโอ้ เฮ้ยมีพลาสเตอร์ด้วยที่นิ้วนะครับ มีพลาสเตอร์ที่นิ้วนางข้างขวาด้วยนะครับ ของเจ้าคุณพ่อนะครับ นานี้ มันคืออะไรอะ grappling hook ว้าวมันเหมือนที่จับหรือเปล่า grappling hook มันเหมือนประมาณว่า
The most mysterious room of my uncle's house was the observatory.
ตัวฮุกจับ แล้วก็ห้องปริศนา อันนี้บน Uncle Fred
There he kept his newest experiments, and right now it had a pad used for disposing of garbage.
คุณลูกรู้ไหมว่าพ่อเจออะไรใน นี้ มันมี ลักษณะเหมือนวงกลม เหมือนแท่นอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ ว่าที่นี่รกมากเลย
Uncle Fred had warned me not to touch any of his things,
Uncle Fred บอกว่าอย่าจับมันนะ
but, as I said,
วะ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุเลยสิ
I was a curious child.
แต่ตอนนั้นฉันยังเด็กอยู่นะ เอ๊ะ หา setting ว้าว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  opening อะไรเหรอ ไปไหนอะ ฮัลโหล ฮัลโหลว้าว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  what the เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ข้างบนคืออะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูลอยเดี๋ยว ว้าว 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 A story about my uncle เรื่องราวของคุณลุงอันแสนเร้นลับ จะมีอะไรเกิดขึ้นนะ ฮัลโหล แล้วตอนนี้คุณลูกเตรียมฟังนิทานภาคต่อเลย โอ้ชอบปั๊บ หา ครับ
I landed with a crash, but thanks to the suit I wasn't hurt.
ฉัน ตกลงมาใน ที่แห่งหนึ่งแต่ ว่า
I had no idea where the pad had taken me,
เจ้าสูตร นี้มันช่วยให้ฉันมีชีวิตอยู่
but
ว้าวแต่ ว่า
back then I didn't care so much about where I was going
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปได้ยังไง
or how I would get home.
ฉันต้องการกลับบ้าน แล้วที่นี่มัน เอ้ย มีมาม่าด้วยว่ะ มีมาม่า เจล ว้าวเนื้อวัวกระป๋องอาหารกับนะฮะ ว้าวว้าวว้าว ที่นี่ที่ไหนกัน ฮะ ถุงขยะ ว่าถ้าเกิดว่าใครหลายๆคนนะดูเคยดูมาแล้วจะรู้ว่ากราฟิกมันถูกพัฒนาขึ้นอย่างดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีสิ่งต่างๆนะครับ สภาพแวดล้อมทั้ง หัวอ๋อ นี่จุด save เหรอเนี่ย โอเค รู้เลยนะ กด shift run
The suit protected me from falls on the ground, but not in water.
ว้าวว้าวว้าว อู้ ตายตายตาย
I couldn't swim with this thing on.
The suit มันปกป้อง ฉันแต่ว่าฉันว่ายน้ำไม่ได้นะ
Best be careful.
ว้าวเป็นทางที่ดีที่ฉันจะไม่ตกลงไปข้างล่าง โหเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดสูงงี้เลยเหรอ โอ้ my god โอ้ my เชี่ยเชี่ยเชี่ย ว้าวว้าวว้าวโอ้ my ชิบหายลงล่างเหรอ อึ๊บ ว้าวว้าว อือ โอ้ชุดสูทนี้มันทำให้เราตกจากที่สูงเราไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าสุดยอดไปเลยนะ ฮะ กดคลิกขวานะครับ เพื่อชาร์จสูตรเพื่อกดอะไรวะ กระโดด power jump ว้าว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  โอเค ยิปปี้
I was sure that someone had been here before me.
ว้าว
Someone had built these bridges and carved these symbols, but who,
ต้องมีใครมาทำสัญลักษณ์ แปลกๆไว้ที่นี่แน่นอน
where were they now?
แต่ว่าใครล่ะ คุณลุงเหรอเนี่ยสัญลักษณ์อย่างนั้น เฮ้ยมันเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับเมาส์เราเลยนะ เอ๋ บางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะบอกใบ้เรานะครับว่า เกิดอะไรเอ้ยเหยียดเค ไปไงต่อเนี่ย คุณลุงมึงอยู่ไหน ทางนี้ใช่ไหม อึ๊บ อ่ะ โอเค ว้าว โอเค มา กูต้องโดดข้ามใช่ไหม เอาละครับผม นักกีฬาโอลิมปิกเชี่ยไม่ใช่โอ้ วิ่ง อึ๊บว้าวว้าว ไอ้ยะ ผิดพลาดไปหน่อย ตรงนี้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  อึ๊บ เชียร์แล้วเออ วู้ เสียวท้องว่ะ โอ้โหคุณลุงมึง โอเคโอเคโอเค โอ้รู้สึกไม่มีควันด้วยนะเวลาโดด ว้าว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  อู้ตายฮะ เสียวชิบหายแล้ว โอ้ my god เหี้ย อึ๊บ ว้าวว้าวว้าวไอ้สัตว์ มีปัญหาการกระโดดจริงๆนะ อึ๊บ โอเค ว้าว ว้าวว้าว เอ้ยโอ้ยเสียวท้อง โอ้ผมคิดว่าคนดูน่าจะเสียวเหมือนกัน เอ้ยอ่ะ ฮะ เบรกเอียด ว้าว ที่นั่นมีอะไรมะ โอ้เชี่ย my god ก็จะโดดเขาจะโดดดูอ่ะ เขาดูไม่ได้เหรอ เขาอยากรู้ว่ามันมีอะไร อึ๊บ อ่ะข้ามได้เว้ยเฮ้ย เฮ้ย
How did you know Fred had been there?
แล้วคุณ รู้ว่าเฟสอยู่ไหนล่ะฉันเจอแคมป์
Well, I found a small campsite where Fred must have slept before going further into the caves.
บาง อย่าง ที่คิดว่าคุณลุงเฟสน่าจะอยู่ที่นี่
I knew it was him
อ๋อฉันรู้
because the place was littered with empty packages of his favorite hiking foods,
ว่ามันแปลกๆที่จะ มีแพ็กเกจกระป๋องกระปึง
canned soups,
มาม่าอยู่ที่นี่
tube food, and instant noodles.
มีทั้งซุป
Tube food?
ฮะ
That sounds gross.
อาหารกระป๋องนั่นน่ะ
<laughs> Oh well, it's not that bad.
มันดูดีนะ โอ้มันก็ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะ
One winter, Uncle Fred and I went hiking into the mountains, and we were surprised by a blizzard. We were stuck in a small cabin for 2 days, and all we ate
ว้าว ก็เล่า เรื่องว่าคุณลุงเฟสเคยติดนู่นติดนี่นะครับ
was tube food
เคย
and cold canned goulash as well.
กินอาหารกระป๋องประทังชีวิตนู่นนี่นั่นนะ
Your grandmother was worried sick, but I thought it was all very exciting.
ครับ คุณย่า เนี่ย เป็นห่วงคุณลุงมากเลย คุณลุงทำให้คุณย่าเป็นห่วงเนี่ย เชี่ย เชี่ยเอ้าโอ้ย เชี่ยเอ้ย แม่ง ไม่ได้เล่นนานเสียวท้องอีกไหม โอเคนะครับ เจอแคมป์คุณลุงด้วยนะครับ แสดงว่าคุณลุงมาที่นี่แน่นอนนะขณะนี้เราเป็นพ่อนะครับ พ่อคนกำลังเล่าเรื่องราวให้ลูกกูจะควบกล้ำทำไม ให้ลูกฟังอยู่นะฮะ และตอนนี้เรากำลังอยู่ในเรื่องเล่าเช้านี้ แล้วไอหินเหวี่ยงนี่มันอะไรวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค กราฟิกดูสวยงามขึ้นมากเลยนะ โอเค ตอนนี้เราเป็นเด็กนะครับ แต่ว่ามือเราใหญ่มาก <laughs> ดูจากมือขวาของเรา โอ้ my god ใจเย็นเถอะวะอึ๊บ โอ้โห หุย พื้นร้าวเลยวะ ว้าว ที่นี่มาที่ไหนอะมันคือ แสดงว่าคุณลุงเฟส เฟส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 อุ้ย ว้าว คุณลุงเฟสมึงมาที่ไหนเนี่ย ที่นี่มันคือ what โอเค ข้างล่างนี้ ข้างล่าง อ่ะ อุ๊ย
The power core I found
Grappling device now charge
activated the suit's grappling device when I picked it up.
the power core
It must have been left here by my uncle.
อุ้ยตายห่า อุ้ยเด ไอ้นี่ใช่ไหมที่มีแสงอยู่นะครับ อ๋อ ไอ้เนี่ยแหละ คือแสง ต้นตอของแสงประทับตรงนี้ครับ มันคือไอ้ตัวนี้นี่เอง ว้าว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  อ๋อโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับต้นตอของแสงประทับนะฮะ อันนี้อันใหญ่มากเลย น่าจะเป็นของคุณลุงนั่นเองนะครับ ซึ่งของเราอันเล็กนะครับ ดูเป็นรุ่นจิ๋วนะครับ หรือว่ารุ่นจูเนียร์นั่นเอง แน่นอนที่สุดนะครับ เราต้องตามรอยคุณลุงไป ณ ขณะนี้เรามาตามหาคุณลุง fred คือเราเข้าบ้านคุณลุง fred แล้วเราเกิด มา ไวไลท์ นะครับ เราเข้าไปที่บ้านคุณลุง fred นะเพื่อไปตามหาคุณลุงนะฮะเพื่อไปหาคุณลุงแต่ว่าเราไม่เจอคุณลุงนะครับ เรากลับได้มาในที่ที่แห่งหนึ่งที่คุณลุงหายไปนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ต้องทำตัวมาตามหาคุณลุงนั่นเอง โอ้ shit โอ้ my god ว้ายเชี่ย ร้องไห้ โอเค
The grappling device left a sort of symbol everywhere I grappled. I noticed similar symbols
มี รอยประทับครับของคุณลุงเต็มไปหมดเลยนะครับ
already there in the cave,
ฉันไม่แน่ใจว่าถ้ำนี้มันมีอะไรนะ
and I was getting more and more certain
รู้แต่ว่าคุณลุง
that this place was where
fred หายไป
Fred had gone.
ว้าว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  ไม่ต้องโดดแล้วกูลากตัวเองนั่นแหละ เข้าไปหาเลย โอเคถ้ำพวกนี้มันประหลาดมากเลยมันเหมือนไม่เป็นดินแดนสนธยาเมืองลับแลหรือเปล่านะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะ Will release โอเค อ๋อ fly forward ฮึบปั๊บ วู้ฮู้แง่ สวยงามนะครับถ้าเป็นโอลิมปิกก็คงจะได้10คะแนนนะฮะ แล้วตอนนี้ก็อีหยังวะเนี่ย อ๋อต้องมันต้องเป็นเรืองแสงนะถึงจะไอ้นั่นได้ อึ๊บ ชิบหายละชิบหายละกูโอ้ยรอดเจี๊ย ว้าว ว้าว power jump and grab นะครับ to high area โอเค สูงไปแล้วอุ้ยตายฮะโอเค พยายามผสมกันระหว่างวิ่ง นะ ครับแล้วก็
The adventure suit was fantastic.
power jump อึ๊บ
By combining a power leap with a grapple, I could fly long distances through the air at great speed.
โอเค อุ้ยตาย อุ้ยตายอุ้ยตายอุ้ยตาย ไม่น่าปล่อยก่อนเลยนะครับ ที่เราต้องทำก็คือ จับเอียนั้น โอ้ยเดี๋ยว มาดิวะ อึ๊บ อ้าย thank you อ๋อ โอเค วู้ ขนลุกเลยว่ะโอ้ยขนลุกขนลุกขนลุก โอเคครับ อุ้ย ว้าวที่นี่มันแปลกๆนะครับคุณลุง fred ไม่น่าจะ เดินทางมาที่นี่หรือเปล่า ชิบหายทำไมไม่โดนวะ โอเคขึ้นไป ว้าว เดินทางเดินทางเดินทาง วู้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  อ่าฮ่าฮ่า เหนื่อยยิบหายเลย อึ๊บ วู้ฮู้ ยักเก้ นุ่มนิ่มนิ่มนวลนิ่มนวล เฮ้ย เพียชิบหายเลย บินขึ้นไป แมกนัมน้ำน้ำล่วงไอ้ยายเฮ้ย โอ้ my god โอเคฮะ มันเหมือนชนเผ่าป่านะเป็นสัญลักษณ์นะครับ อะไรสักอย่างหนึ่ง something กูเวียงแล้ว ปีกลางหานไปไม่มีวันแผ่วปลายเหรอ แล้วก็ไปไหนเนี่ย อ้าว ด้วยความรักทะยานโลกไปอึบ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 กูล่วงกูล่วงอึบอึบ ฮะ what the hello hello อ้าว ลงพื้นได้ไงวะ ว้าว น้ำตกเว้ยเฮ้ย โอเค save แล้ว Oh my god ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยคุณลุงมึงมา ใจเย็นอึบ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 เลยอึบเลยโอเค โอ้โหคุณลุงมึง แม่งเยี่ยวเหนียวเลยกู มา คุณลุง คุณลุง แม่งเหมือนสไปเดอร์แมนนะครับ สวัสดีนะฉันคือสไปเดอร์แมน เชยเชยเราเทพเทพโอ้โหครับผม อ๋อเดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย โอเค อ่ะ ตัวนี้ละ เยี่ยมครับผมวิ่งอย่างเดียว อุ้ยที่ โอ้ my god ไม่รู้ว่าต้องโดดนะซึ่งว่ามีสะพาน ขาดไม่ขาดยังไม่ขาด วิ่งยาววิ่งยาว โดดดิวะ <laughs> เฮ้ย you found a second power core นะครับ now grabbing two time นะครับสามารถ โอ้สองครั้งสองครั้งเยี่ยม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  อึ๊บ โอเค แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ว้าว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  โอเค ลำแสงบนมือนะครับ คือสิ่งที่จะบอกว่าคุณเหลือ power core อีกกี่อันนะฮะ นะครับ เราไปต่อเลยดีกว่า เหลือ power core อีกกี่อันวะ โอเคครับ อึ๊บ อึ๊บ ถึงไหนวะ <laughs> วู้ฮู้ วู้ฮู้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  พื้นแตกเลยทีเดียว power suit นี่มันทำให้แข็งแรงอย่างนี้เลยวะ น่าเอามาใส่มั่งนะ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็วไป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  อุ้ยตายหาชนหินนะ บายนะ <laughs> บายนะ อึ๊บแปะที่เดียวกับคุณลุงนะครับ อ้ายเชี่ยให้เกือบไปแล้วมึง โอ้ย โอ้ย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 อุ้ย อุ้ย เสียวท้องเลยใช่ไหม โอเค โอ้โหมึงจะเหวี่ยงอย่างนี้ถ้ามึงจะเหวี่ยงอย่างนี้นะ มึงก็เหวี่ยงไป นี่มันที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวตรงไหนคือหัววะเนี่ย ตรงไหนคือหัวกูตรงไหนคือหัวกู นี่ก็พื้นใช่ไหม ว้าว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 เดินหน้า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  เอื้อ <laughs> ครับผมโอ้ยเนี่ยเฮ้ย อะไรอะ ชี้ ทำไมเอ้ย ว้าว คืออะไรอะอาหารเม็ดเฮ้ยใช่เหรอ
Did you ever see any of Fred's experiments yourself?
คุณ เห็นอะไรของเฟสไหม
Yes, I actually helped him collect samples for his research sometimes.
ใช่ฉันกำลัง collect นะ ครับไอ้ sample
To learn about them?
That's right.
อันนี้มัน คือ
We found all sorts of things.
เมเชอรี่เหรอวะ
One time, we went to the forest
ฉันเจออะไรบางอย่างในป่า
and found a small pool of water
มีไข่มากมายเลย
that was full of eggs.
full of egg
Eggs? Were there chickens in the forest?
ไข่เนี่ยเหรอ มีไก่ในป่านั้นด้วยเห
No,
รอ
not chicken eggs.
ไม่ใช่ไก่หรอก
These were small and
มัน คล้ายๆเจลลี่
jelly-like.
เยอะแยะมากมายเลย
Hundreds of them. Fred told me that they were frog eggs.
เฟซบอกฉันว่ามันคือไข่กบ
He was in for a surprise, though.
นะครับ มันช่างเซอร์ไพรส์มาก
Guess what happened?
อุ้ยตายฮะ
What? What happened?
อ้าว
Well, we took some eggs back home,
ไอ้เหี้ย แล้วกูประทับตาเรียบร้อยแล้ว
and one day, Fred woke up with bites all over his body.
เฟซก็เอาไก่ไอ้ไข่ไม่ใช่ไก่ไข่นั้นกลับ มา
Turns out it wasn't frog eggs after all.
แต่ว่าเธอกลับมาอีกทีปุ๊บมัน
It was mosquito eggs.
ไม่ใช่ไข่กบมันคือไข่ยุง
Oh, poor Fred.
อ๋อ
I know.
คุณลุงเฟสนี่ก็
He did find real frog eggs eventually.
หลังจากนั้นฉันรู้ เขาก็ได้เจอ ไข่กบที่แท้จริงนะครับ
He told me that they were very, very special, but I don't know
เธอ บอกฉันมันเป็นสิ่งพิเศษมากเลยตกลงลุงมาหาไข่กบในป่านี่
what happened to them.
สรุปมันไม่ใช่กบไข่กบนะไอ้พวกนี้มันคือไข่ยุงนะครับ เดี๋ยวกันเมทัลควายนี่เหรอแต่คุณลุงเฟส มึงตากเสื้อก็ไม่เก็บไว้เฮ้ย อุ้ยตายฮะ อ้าว ไม่ โอเค มีสัญลักษณ์บอกด้วยว่าไปเจอคุณลุง fred ตรงนี้ตรงนี้นะครับ มันไม่ใช่เจอคุณลุงหรอก มันเป็นที่ที่คุณลุงเคยอยู่นะครับ โอเค ขึ้นไปข้างบนหน่อย ว้าว ทางนี้น่าจะเป็นทางที่เราเคยมาหรือเปล่า ทางนี้แหละ ทางไปต่อนะฮะ โอเค โอเค อุ้ยตายฮะ เมื่อกี้โดนด้วยวะ ว้าอ่ะ วู้ฮู้ ยาฮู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 แล้วยาฮูแล้วยาฮูแล้ว ไปแล้ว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 แล้วอ่ะ อีอี โอ้ยเหนื่อยเว้ย ว่าแต่คุณลุงมึงมาอยู่ตรงไหนทางนี้ตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ยนั่นไงข้างหน้ามันคืออะไร ข้างหน้าน้ำมัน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  ว้าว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  ว้าว อ่ะ เย้เย้ ฮัลโหล ฮัลโหล ว้าว ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีใครวะ ฮึม
These blue lights.
แสงสีฟ้าเห
Did Fred put them here?
รอคุณลุง fred เอามาใส่ งั้นเหรอหรือว่า
Or was somebody else here as well?
มีใครบางคนอยู่ที่นี่ ฮะ Oh what the ว้าว สรุปที่นี่มันคือที่ไหนวะ ยังไม่รู้เลยนะครับ ว้าว ฮัลโหล Oh my god โอ้เมืองแร่งั้นเหรอ หรือว่าอะไรวะ something โอเค ไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่าเราต้องเจอกัน part หน้าแล้วล่ะนะครับ กับ A Story About My Uncle นะครับ กับ เกมนี้นะครับ ใน ปี 2014 เป็นยังไงนะครับ ใครที่ดูเคยดูของเก่าไปแล้วนะ ก็มาดูใหม่อีกรอบหนึ่งครับ กับกราฟิกที่ดูดีกว่าเดิม เนื้อเรื่องที่เข้มข้นกว่าเดิม แล้วก็ something everything นะครับ ที่ anything กว่าเดิมนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน มันคืออะไร โอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย กับผม guardian จีจีอีอี